สวยงามไหมจ๊ะ สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาดู มะเขือม่วงยักษ์ตะโหนดพัทลุงของน้องหนวดช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ไปติดต่อซื้อขายติดต่อตามเพจเกษตรนอกโรงเรียนเพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนม น้องหนวดก็ขายหลายอย่างแล้วนะทุกต้นไม้อะลองไปถามดูนะเผื่อมี หลายๆอย่างเลยนะ แต่หลักๆคือหม่อนนอก เอ่อมะเดื่อฝรั่ง ไม้ด่างบอนสี เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวเราก็จะได้ไอ้นี่เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ สงสัยจะเอาไปโรยไปทั่วมาแล้วรอ เดี๋ยวกัน นี่โตดีไหมอยู่กับมะเขือพวง นี่ เขาอยู่กับต้นมะเขือพวงนะจะบอกให้ เนี่ยมะเขือพวงอยู่นี่ ต้นนี้แหละ อยู่กับคุณหน่อยด้วยอบอุ่นดี ของคุณหน่อยนี่บ้านไร่องพยอมก็ขายต้นไม้นะ เพราะฉะนั้นติดต่อซื้อขายต้นไม้ พวกพืชผัก ว่าน ทุกชนิดได้เลย ไม้ป่าไม้ประดับ ไม้มงคล พืชผักสวนครัว ไปติดต่อที่ช่องคุณหน่อย ซื้อของพวกเราเนี่ย รับรองได้ ส่งของตรงตรงปก ไม่มีโกงนะครับท่าน ทุกวันนี้ยังเห็นมันโกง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 อยู่เลย เนี่ยกินกินเนี่ยอย่างเงี้ยบอระเพ็ดคุณหน่อยเนี่ยกินเป็นยา อายุวัฒนะ ยอดอ่อนๆเนี่ย ตอนนี้ น่าจะรอลุ้นว่าเขาจะติดไม่ติด เนี่ยกินเป็นยา กินพวกพืชผักต่างๆเนี่ยเป็นยา ร่างกายแข็งแรงไม่ต้องไปหาหมอ อืม ฉีดยาให้หมอตายไปเถอะฉัน นี่เป็นคำขอร้องของเฮ้ยไม่ใช่ ต้องร้องผิดร้องใหม่มันมีข่าวไงมีข่าว ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้ เพราะหมอบางคนก็แสนจันไร อนาจารคนไข้ น่าอายนักหนา ขนาดหมออยู่ยังเป็นข่าวอนาจารคนไข้เลยดูสิเนี่ย ไม่น่าเชื่อ นะ คืออย่างว่านะก็เป็นมนุษย์น่ะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ ทุกคน เป็นมนุษย์ รักโลภโกรธหลงมีอารมณ์อะไรแบบเนี้ย แต่มันอยู่ที่การยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้ข่าวจริงข่าวเท็จ ก็ต้องรอดูการสืบสวนสอบสวน นี่ ของสาวน้อย มาแล้วไอ้เต่าตัวเนี้ย เป็นไรเนี่ย ก็ชอบจังเลย ไม่ให้อยู่นะ ตัดออกนะ นี่ ตัดออกก่อน อันนี้อ้อยดำของสาวน้อย สาวน้อยทำสวน ใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะ ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วมั้ง เนี่ย เอามาฝังไว้หลังบ้าน แล้วก็เอาพืชผักต่างๆ เอามากลบๆเอาไว้นะเนี่ย นี่เห็นป่ะ ทำตามสาวน้อยไง เออ ร้องเพลงเพราะเพราะ โอ้ยตายแล้วเธอ อืม อร่อยดิ ผักปลอดสารก็อย่างนี้แหละบ้านเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะมีพวกเนี่ย หอยทาก แมลง ศัตรูพืช สัตว์ต่างๆ มาอาศัยมาหากินโน่นนี่นี่นั่น เนี่ยหมอนหมอนของน้องหนวดเห็นป่ะดำออสตุรกี เดี๋ยวเราจะต้องบำรุงหน่อยละ คือวิธีการบำรุงดูแล การขยายอะไรเงี้ยไปดูที่ช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกคน เหมือนอ้อยเนี่ยอ่อนอ้อยเนี่ย ไปดูที่ช่องเดโชสุขอิน บอกวิธีการดูแลวิธีการขยาย โน่นโน่นนี่นี่นั่นนั่น นี่ อันนี้อันนี้ของพี่หนุ่ย ต้นทูน บอน บอนหวาน ตูน โชน ออดิบ แล้วแต่ใครจะเรียก กินได้หมด อุ้ยคะน้าเม็กซิโกเริ่มสูงแล้วนะยอดอ่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องตัดกินแล้ว ตัดหน้าบ้านไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องกัดตัดไอ้นี่อีก พอตัดยอดเด็ดยอดไปกิน เนี่ยเอาไปลวกแล้วเก็บเก็บเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นะ เนี่ยพวกเนี้ยคะน้าเม็กซิโกต้นชายาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบเนี่ยสามารถไอ้นี่ได้เลย เอาเนี่ยเอาตัดยอดเนี่ย ตัดยอดอ่อนๆเนี่ย แล้วก็เอาไปหั่น เอาไปลวก แล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซได้เลยนะ อยากจะทำอาหารตอนไหนก็เอาออกมาได้เลย แกงส้มอร่อยอร่อย ผัดน้ำมันหอยยิ่งแซ่บลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย ผัดราดหน้าแทนคะน้าได้เป็นอย่างดี ตัดปักชำขยายก็ง่ายมากเนี่ยทิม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 ก็ติดแล้ว เนี่ย ตัดตัดไปทิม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 ก็ติดแล้วเนี่ย ทั้งหมดที่เห็นก็คือกิ่งปักชำทั้งนั้นเลย ลงดินไปละ ว่าจะไม่เลื้อยเลยนะเลื้อยหน่อยดีกว่า อุ้ยน้องเมวดี สวัสดีน้องเมวดี อืมชบาเมเปิลใครสนใจชบาเมเปิลก็ไปที่ช่องเมวดีปลูกผักบนดาดฟ้ากันนะจ๊ะทุกๆคน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดแล้วก็จะทำคลิปเหมือนเดิม เวลาจะตัดจะทำอะไรก็ทำคลิปเหมือนเดิม อืมเฮ้ย เป็นไงจ๊ะ อันนี้ก็ของน้องหนวด โอ้ยยุงเยอะ อันนี้ peanut butter แล้วก็ต้นหรือต้นเนยถั่วนะ วิตามินอีเขาสูง ค่อนข้างมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูง สารต้านอนุมูลอิสระเยอะ นี่ของคุณหน่อยคุณหน่อยคุณหน่อยอยู่ทั่วเลยยังไม่ได้ทำคลิปไอ้นี่เลย หลายเนี่ยหลายละหลายละยังไม่ได้ทำ ทำคลิปตัด ตัด เนียมหูเสือ เออ ต้องทำนะ ตัดนู่นตัดนี่ก็ต้องทำ ไหนขอดูซิ งามดีไหมโอเคใช้ได้ งามดี ฝรั่งกิมจู อันนี้ตอนกิ่งเอง พวกเราเวลาได้พืชได้ผักได้ต้นไม้ได้อะไรมาก็แล้วแต่ซื้อมา หรืออะไรพยายามปลูกให้มันรอดแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อนะจ๊ะ ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อันนี้เห็นหญ้าเขียวๆไหม พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีนะ อันนี้ก็จะพยายาม หา เนี่ยเอาเศษเศษใบไม้ เศษอาหารมาหมักหมักหมกหมกได้แล้วเนี่ย ในวงล้อเนี่ย เราก็ยัง เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเศษอะไรก็แล้วแต่เอาลงไปเลย หมักไปเลย เนี่ยหมักไปเลย เป็นปุ๋ยชั้นดี พอหมักให้เต็ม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 เสร็จเอาดินกลบ แล้วก็รดราดด้วยจุลินทรีย์ต่างๆ ไปเติมธาตุอาหารแล้วก็ช่วยย่อยอีกนะคะ อันนี้ของคุณ เอ่อ แหนแดงเราเอามาจากหน้าบ้านนะ ของคุณต้นเกษตรนะ ใครสนใจแหนแดง ไปที่ช่องต้นเกษตร Channel นะจ๊ะทุกคน เนี่ยไปซื้อเนี่ยคุณต้นก็ส่งมาให้เรา เราก็ไม่ได้ส่งอะไรให้คุณต้นเลย หลายคนมากที่ส่งนู่นส่งนี่มาให้เรา แต่เราก็ไม่ได้ส่งอะไรไปให้เลยนะ เราถึงบอกว่าอยากได้อะไรขอให้บอกนะ ขอให้บอก เราจะได้ส่งไปให้ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเขามีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยไปดูแหนแดงช่องน้องเอด้วย น้องเอเก้าสี่เก้าเกษตรอินทรีย์เขาก็ขายอยู่ เช่นกัน งามดีนะ ยี่หร่า เด็ดยอดมาปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ย ยี่หร่าเนี่ย เนี่ยเด็ดยอดอย่างเงี้ยเนี่ยยอดเนี้ย ทิ่มเลย เนี่ยลงดิน เนี่ยยอดแบบนี้โอ้ยงามแบบงามใบงามงามจิ้มลงดินนะจิ้มตรงไหน ขอใส่วาง ตรงตรงนี้เออเดี๋ยวกัน เอาตรงนี้ก็ได้ อืมฝากหน่อยนี่ของคุณหน่อยเห็นป่ะ เราว่ามีแววมีแวว อันนี้นานแล้วนะนี่ยอดอ่อนๆของบอระเพ็ดนะจ๊ะ ปักไว้นานแล้วนะ เอาจิ้มไปตรงนี้กัน เดี๋ยวมันก็ติด เนี่ยปลูกได้ต้องขยายเป็นพวกเรา เข้าใจใช่ไหมปลูกได้ต้องขยายเป็นครูสิริเห็นป่ะ สิรัตออร์แกนิกการ์เด้นอันนี้ก็ขยายไปเยอะแล้ว ตัดตัดแล้วก็ขยาย อันนี้รอลุ้นว่าเป็นมะเขืออะไร เห็นใบอย่างนี้น่าจะเป็น มะเขือพวงเนาะ กับคุณหน่อย เนี่ยมะเขือพวงไอ้อย่างเงี้ยพอติดดอกมาเดี๋ยวก็ต้องถ่ายคลิปอัดไว้ละ เก็บแล้วก็ถ่ายไว้ จะไปลงช่องสองช่องสามช่องสี่ก็แล้วแต่ มีกี่ช่องก็ลงลงไป ถ่ายถ่ายไปพวกกลุ่ม พวกเราเจาะกลุ่มปลูกผักอยู่แล้ว คนที่จะมาดูเราคือคนรักการปลูกคนมือใหม่หัดปลูกนี่แหละ เดี๋ยวจะได้กินสาวอ้อยแล้วสาวสาวอ้อย ไม่ <laughs> ใช่สาวอ้อย สาวเนาะสาวน้อยทำสวน ไป ซื้อซื้อซื้อไปซื้ออ้อย ของสาวน้อย อยากชิมแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวต้อง เอาเชือกมา ให้เขาอยู่มัดมัด แตกหน่อเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแตกหน่อหน้าบ้านไอ้ช่วงข้างๆนั้นก็แตกหน่อเยอะแล้วนะ นี่ นี่นี่ นี่คือหน่อ สามารถย้ายออกไปแล้วก็ปลูกได้เลยเนี่ย เออ เดี๋ยวต้องเอาดินมากลบ ดินมากลบโคนด้วยนะ สาบแล้วไม่ขอรักใครใฝ่ปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมามีมารเฝ้าแต่พระหานดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรม กรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียว ร่างเกลียวสวัสด หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคย ชื่นชม เจ็บ จำไปนานหลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระทมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักปองไม่จริง รักเบื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร ฝึกฝึกฝึก พี่วิชุดาเพลงคำขอมา ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพบอย่าพานพวกมารผจญ ต้องทนวิบาก รักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสาบมารร้ายชีวิต พ้นไปเสียทีไม่มีกรรม เวร ติดไว้ก่อนนะพี่วิ ต้อมเอาลงช่องนี้นะเอาลงช่องต้อมชฎาปลูกผักสวนครัวกันนะจ๊ะ ไปละฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนขยันลงคลิปไปเหมือนเดิมลงไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวนะจ๊ะ แค่นี้นะ